Helly นายอยากจะมีล้อไปทำไมอ่ะ
เพราะฉันอยากสนุกบ้างอะฉันไม่อยากโบกธงให้คนอื่นอีกแล้ว นั่นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม เธอนะจินนะ ถ้าฉันมีล้อฉันก็แข่งได้อะ
เฮ้ยทำไมนายไม่เหมือนเฮลิคอปเตอร์คนก่อนที่ถามหาแต่ใบพัดใหม่อ่ะ
เฮ้ย ลืมเรื่องใบพัดไปได้เลย ที่ฉันต้องการคือลองแข่งบนถนน
เอ้ยไม่เอานะนายไม่ได้ถูกออกแบบให้มีล้อนะ
ฉันรู้ แต่ฉันอยากได้นี่นะ
เฮ้ยฉันใส่ล้อให้เธอไม่ได้หรอกเลิกพูดเรื่องนี้สักทีเถอะ
จิน เฮ้ย
<laughs> ทำไมถึงอยากมีล้อล่ะทั้งที่เธอก็บินได้อยู่แล้วนะฮะ
หยุดเลยแคมผมจริงจังมากนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งหัวเสียไปสิขอเวลาแป๊บหนึ่งฉันต้องคิดอะไรก่อน
อ๋อ
เอาไปเลยนี่คงเป็นสิ่งที่เธออยากได้
นี่แหละครับนี่เป็นสิ่งที่ผมมองหาอยู่
คิดว่างั้นนะเอาไปเลยสิ
จริงเหรออันนี้ของผมเหรอ
มันไม่ใช่ของฟรีหรอกแต่ว่าฉันมีข้อเสนอขอแลกล้อนี้กับใบพัดของเธอไหม
ได้ใบพัดนี้เป็นของคุณ จินยังไม่ได้ข่าวจาก Helly เลยเหรอ
ยังเลยอ่ะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอง
เฮ้ยทุกคนฉันกลับมาแล้ว
นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเลยฮะ
Helly
ฮะฉันเองชอบไหมล่ะ
นายไปเอามาจากไหนอ่ะแล้วใบพัดหายไปไหนฮะ
บอกไม่ได้มันเป็นความลับ
หมายความว่ายังไงอะความลับนี่กลับมานี่ก่อนนะ Helly
เฮ้ยพวกเธอ
มีล้อมันดีกว่าที่คิดไว้เลย
ถ้ายังเจ็บอยู่ก็บอกนะ
จริงนี่ฉันทำให้เธอโกรธเหรอ
ก็แหงนะสิรู้ไหมว่าเธอโชคดีแค่ไหนอะ
ไม่เอาน่าจินถ้าเธอติดตั้งล้อให้ฉันฉันก็วิ่งแข่งเหมือนคนอื่นๆไปแล้วอ่ะจริงมา
Helly รู้ไหมว่าพูดอะไรอ่ะนายจะบาดเจ็บอีกรู้ไหมนายถูกออกแบบให้บินบนฟ้านายคือเฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่รถแข่งนะรู้ไหม
ฉันรู้แต่เหมือนฉันอยู่บนฟ้าคนเดียวและทุกๆคนก็อยู่ข้างล่างแล้วสนุกกันเนอะทำไมไม่เข้าใจความรู้สึกฉันบ้างเลย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังเลย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ฉันว่าคงดีกว่าถ้าได้ใบพัดคืนมา
ว้าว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 ลอยแล้วเฮ้ยเหลือเชื่อเลยฉันบินได้แล้วยาฮู ทุกคนดูฉันสิ เฮ้ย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 ทำไมไม่นะเฮ้ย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 ช่วยด้วย
ฮะ เฮ้ย โอ้แคม
โอ้แคม โอ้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  เฮ้ย
ย่า
เฮ้ย พาฉันลงไปที
แคมอยู่นิ่งๆโพลี่เร่งมือหน่อยเขาจะตกลงมาแล้วนะ
ใกล้ถึงแล้ว
เร็วเข้า โพลี่เกิดอะไรขึ้น
ทุกคนฉันเอื้อมไม่ถึงเขา หลังคามันไม่ค่อยแข็งแรงฉันกลัวจะตกลงไปทั้งคู่เนี่ย
ทุกคน
Helly เร็วเข้าเราต้องเกี่ยวแคมเข้ากับเครน
ได้
โอ้ยอะไรเกี่ยววะ โอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรแคมเลยปล่อยเขาลงอีก
ลงแล้วนะ รับที
เอาละแคมปลอดภัยแล้วค่ะ
กลับสู่พื้นอีกครั้ง ดีใจที่ได้ทำงานเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง
เก่งมาก Helly
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบจะถึงแล้วนายต้องทำได้สิเทอรี่ โอ้ยโอ้ยทำไมเวียนหัวแบบนี้ล่ะเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วเชียว เฮ้ย อดทนอีกนิดหนึ่งนะเทอรี่ โอ้ เฮ้ย โอ้
เทอรี่ฉันสายมากแล้วเร็วเข้าเถอะ
ขอโทษทีที่มาช้าซีซี่
ไม่เป็นไรหรอกเร่งมือหน่อยก็แล้วกัน
เฮ้ย ถ้างั้นเธอช่วยฉันหน่อยก็แล้วกันนะ
ฉันช่วยเอง
ฉันช่วยเองช่วย
ฉัน ฉันช่วยเอง
ฉัน
ช่วย
เงียบเถอะนะเลกี้เธอช่วยเขาก็แล้วกันนะ
แง่
โอ้โอ้ โอ้ โอ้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 
เฮ้ย ไอ้หวาน
เฮ็ดเอ็ด หนักไหมเนี่ย โอ้ เอ๊ะโอ้ย
มีอะไรหรือเปล่าเทอรี่
ไม่มีอะไรหรอกงั้นฉันไปก่อนนะเฮ้ยโอ้ย
จะเป็นไรไหมเนี่ย
โอ้ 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 ช่วยฉันด้วย โอ้โหใครก็ได้ช่วยที โอ้เฮ้ย ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วนั่นเนี่ย
เทอรี่อดทนอีกนิดนะทีมกู้ภัยกำลังจะมาในไม่ช้า
โอ้
เขามาแล้ว
เยอะ เทอรี่ แอมเบอร์จับตาดูเทอรี่เอาไว้นะส่วนรอยกับฉันจะช่วยกันออกแรงดึงเทอรี่ขึ้นมา
เข้าใจแล้ว
ลงมือกันเลยนะรอย
โอเค
โอ้ยเร็วๆหน่อยนะ
ไม่ต้องห่วงนะเทอรี่เราจะช่วยคุณออกมาเอง
เทอรี่ขณะที่เราดึงช่วยค่อยๆหมุนล้อของคุณอย่างช้าๆนะ
จะพยายามนะ
เอาละพร้อมแล้วนะ 1 2 1 2
อดทนไว้นะอีกเดี๋ยวก็จะได้แล้วล่ะ
ต้อง
มีอะไรติดอยู่ข้างล่างแน่เลย
โพลี่เทอรี่ติดอยู่ตรงทำนบน่ะ
อะไรนะรอย ฉันจะลงไปดูเขานายช่วยยกเทอรี่ให้ทีนะ
เข้าใจแล้ว
แอมเบอร์ช่วยจับไว้ให้ฉันที
เข้าใจแล้ว
ทุกคนพร้อมกันหรือยัง
พวกเราพร้อมแล้ว
เอาแล้วนะ 1
สอง
ฉันทนต่อไปอีกไม่ไหวแล้วนะ
ทนอีกหน่อยนะเทอรี่
ฉันไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เทรลเลอร์กำลังจะตกลงไปแล้ว โพลี่รีบออกไปก่อนแล้วไม่งั้นเธอจะต้องบาดเจ็บไปพร้อมกับฉันด้วยนะ
นี่ไม่ต้องห่วงนะเทอรี่ฉันไม่เป็นไรหรอก
เทอรี่คุณพยายามมากกว่านี้หน่อยได้ไหม
ขอโทษด้วยนะแต่ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว
ฮะพอลลี่
ทุกคน หวังว่าฉันคงไม่มาช้าไปนะ
ไม่เลยนายมาทันพอดีเลย
จริงเหรอตอนนี้ฉันเปลี่ยนใบพัดเรียบร้อยแล้วมันทรงพลังมากเลยด้วย หนึ่ง สอง
สำเร็จแล้ว
เก่งมากเลยเทอรี่ นี่วันเกิดของ Helly เหรอ
เฮ้ยฉันวงเอาไว้แล้วเชียวแต่ดันลืมซะสนิทเลยอะฉันน่าจะนึกให้ออกนะฉันลืมไปได้ยังไงว่าเขาเกิดวันเดียวกับแมรี่
ทำไมพวกเราไม่มีใครจำได้เลยล่ะ
ฉันเองก็รู้สึกผิดไม่น้อยเลยนะ
อีกอย่าง Helly ก็คงจะเสียใจมากที่พวกเราไม่ใส่ใจเขาเลย
แล้วแบบนี้พวกเราจะทำยังไงดี
งั้นเรามาจัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์ให้เขาดีมากฮะ
แต่ว่ามีเวลาไม่มากแล้วนะ
ถ้าเราจะขอให้คนในเมืองช่วยกันอีกแรงนึงล่ะ
เป็นความคิดที่ไม่เลวนะถ้าได้พวกเขาช่วยเราจะได้เตรียมงานได้เร็วขึ้นว่าไงรอย
ตกลงทำตามนี้นะ
มาช่วยกันเตรียมงานเลี้ยงให้ Helly แบบดีที่สุดเลยนะถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย
เดี๋ยวฉันจะไปรอบเมืองแล้วแจ้งข่าวกับทุกคนนะ
ส่วนฉันก็จะพาคนไปทำเวทีก็แล้วกัน
ส่วนฉันจะตกแต่งเวทีให้ก็แล้วกัน
พวกเรามีเวลาไม่มากแล้วนะเร่งมือกันหน่อยแล้วกัน
เข้าใจแล้ว
ฮะว่าไงนะ
โอ้ได้เลยฉันต้องไปแน่นอน
เย้เย้เย้
เรียบร้อย <laughs> โพลี่ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
ทุกคนมารวมตัวกันที่ลานกว้างแล้วล่ะเราคงเริ่มปาร์ตี้ได้ในไม่ช้านี้
เข้าใจแล้วฉันจะจัดการขั้นที่เหลือเองนะ เหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉิน
มีเรื่องอะไรเหรอจิน
เกิดเหตุฉุกเฉินที่ลานกว้างน่ะช่วยไปตรวจสอบทีได้ไหม
เข้าใจแล้วฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เฮ้ยเกิดเหตุในวันเกิดอีกแต่ยังไงก็ต้องทำแล้วนะ ทำไมมันถึงมืดนักนะพอลลี่แอมเบอร์ รอย ทุกคนหายไปไหนกันหมดนะ
Helly
สปุกกี้ เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ
Helly
สปุกกี้ทำใจดีๆเอาไว้
ทาดา สุขสันต์วันเกิดนะ Helly
ว้าว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ทุกคน
Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดนะ Helly
พวกเธอไม่ลืมวันเกิดฉันจริงๆด้วย
มัวทำอะไรอยู่ล่ะ Helly เธอต้องรีบเป่าเทียนได้แล้วนะ
ขอบใจมากนะ
แตนแตนนี่ของขวัญวันเกิดของเธอจ้ะ
ว้าวของฉันจริงเหรอ
ก็จริงนะสิ
เปิดเร็วเข้าสิฉันอยากรู้แล้วนะว่าข้างในน่ะเป็นอะไร
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าในนี้มีอะไร
เดี๋ยวก่อนทุกคนหลับตาลงก่อนนะมันเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับทุกคนนะจ๊ะ
เอาล่ะทุกคนหลับตากันก่อนเถอะนะ
แตนแตนใบพัดเรืองแสงได้ไหมในความมืดเป็นยังไงบ้างล่ะไม่มีใครลืมวันเกิดของ Helly ได้อีกต่อไปแล้วชอบหรือเปล่า ทำไมเหรอเธอไม่ชอบของขวัญวันเกิดของฉันเหรอ
เปล่าฉันชอบมากๆเลยล่ะความจริงไม่ต้องให้ของขวัญฉันก็ได้นะฉันต้องการแค่พวกเธอเท่านั้น
อะไรกันนี่หมายความว่าเธอไม่ชอบของขวัญของฉันใช่ไหมล่ะ
เปล่านะฉันชอบมันมากๆเลย
จริงสิ Helly พวกเราทุกคนน่ะรักเธอมากนะถ้าไม่มีเธอเราคงอยู่ไม่ได้แน่ๆเลย
พวกเรารักเธอ
วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุดเลยยาฮู <laughs> ขอบใจนะทุกๆคน <laughs>
ว่าแต่นายพอจะช่วยฉันได้ไหมล่ะ นายอยากให้ฉันช่วยงั้นเหรอ ใช่ คงจะดีมากเลยล่ะ ถ้านายเอาจดหมายไปส่งที่ท่าเรือแทนฉัน ที่ท่าเรือเหรอ ช่วยฉันไม่ได้เหรอ ฉันรู้ว่ามันเป็นคำขอที่ยากเกินไปนะ ไว้พบกันใหม่ก็แล้วกัน เอ้ย พอตี้ ฉันช่วยนายเองก็ได้นะ จริงเหรอ <laughs> นายเอาไปให้มารีนที่ท่าเรือนะ เขาบอกว่าจะออกจากที่นั่น5 โมง เพราะงั้นห้ามไปสายเลยนะ ขอบใจมากนะคลีนนี่ พอตี้
เสร็จแล้วผมก็มาที่นี่ตามเสียงร้องเพลงมาน่ะ
ว้าวน่าตื่นเต้นจังเลยหวานร้องเพลงได้
ไว้คราวหน้าผมจะแนะนำให้พวกคุณรู้จักนะ ตอนนี้ผมคงต้องออกเดินทางแล้วล่ะ
อ๋อจะไปแล้วเหรอ
ผมมีงานหลายอย่างต้องจัดการเลย
รู้สึกเสียดายที่ต้องบอกลากันทั้งที่เพิ่งเจอกันนะ
ไว้คราวหน้าค่อยพบกันใหม่ก็ได้นี่จริงสิ ผมต้องได้รับจดหมายสำคัญจากโพสตี้แต่ป่านนี้ยังไม่มาเลย
โพสตี้ไม่เคยผิดเวลานี่นา
ครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ
ฉันทำงานเสร็จแล้วล่ะ
เรียบร้อยแล้วครับคุณบิลเดอร์
คลีนี่ตอนนี้เธอทำความสะอาดได้แล้วล่ะ
ครับ เฮ้ยเสร็จสักทีนะ คุณบิลเดอร์ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
5 โมงเย็นแล้ว
หาว่าไงนะครับเอ้ยจะทำยังไงดีล่ะ แย่แล้วต้องไปสายแน่ๆเลยอะ ทำไมมาปิดเอาตอนนี้นะทำยังไงดีล่ะ เขาบอกว่าจะออกไปตอน5 โมงเย็นห้ามไปสายเด็ดขาดเลยนะ เฮ้ยมารีนกำลังจะออกจากท่าเรือแล้วด้วยอะไม่นะ ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยคลีนนี่ด้วย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยพอตี้ รอก่อนนะคลีนนี่ฉันจะตามทีมกู้ภัยมาช่วยนะ
โพสตี้
นั่นโพลี่นี่นะ โพลี่
โพสตี้
คลีนนี่กำลังจะจมน้ำแล้วช่วยเขาด้วย
รอยต้องเร่งมือแล้วล่ะ
อ๋อ แต่สะพานยังไม่ปิดเลยนะ
รอจนกว่าสะพานปิดนั้นไม่ได้หรอกเราต้องข้ามกันเดี๋ยวนี้เลย เยอะ
โพลี่ ว้า มาเราบ้างแล้ว เฮ้ย หวุดหวิด
เยอะ
ใครก็ได้ช่วยฉัน
คลินี่
ช่วยด้วย
ฮะ นึกออกแล้ว
ช่วยฉันด้วย
เฮ้ย เฮ้ย รอยเร็วเข้า
เข้าใจแล้ว เฮ้ย
ได้แล้ว
ไม่เป็นไรนะคลินนี่
ผมไม่เป็นไรหรอกครับ ว่าแต่ว่าโพสตี้คือว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้เลยขอโทษนะไม่เป็นไรหรอกคลินนี่ฉันดีใจที่นายปลอดภัยนะ
ว่าแต่ของนั่นน่ะเป็นพัสดุของมารีนใช่ไหมฮะ
คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
ถ้างั้นให้ Helly ไปส่งดีมาก
นั่นสิฉันว่า Helly น่าจะช่วยผสมพัสดุให้มารีนได้
อ๋อ เจอแล้ว มารีน
Helly เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอเนี่ย
ผมเอาพัสดุของโพสตี้มาส่งให้คุณนะครับ
ดีจังเลยฉันเองก็กังวลอยู่ว่ามันมาไม่ถึงสักทีโชคดีนะที่เธออุตส่าห์เอามาส่งให้
เอาละ ถ้างั้นผมกลับก่อนก็แล้วกันลาก่อนนะมารีน
ลาก่อน Helly
เนี่ย